ไลด์ที่ 37 และ 38 นะครับ ผมก็ จะสรุปบทนี้ว่า นะเรามีอุปกรณ์เก็บรักษาข้อมูล นะครับ หลักๆอยู่ประมาณ 3 ชนิดก็คือ เป็น NAND Flash นะเป็น SSD เป็น HDD นะครับ โดยที่เรานำข้อมูลจากผู้ผลิต นะครับ มาเปรียบเทียบกันให้ดูในตารางต่อไปนี้ นะครับ โดยที่ เราจะใช้ ปีคศ นะครับ หรือปีที่ผลิต นะของปีที่เขาประกาศในเอกสารนะครับเป็นหลักนะเราก็จะเห็นว่า HDD นะ ก็ มีข้อเสียเปรียบนะครับในหลายๆเรื่อง นะโดยเฉพาะเรื่องของ การกินไฟหรือการบริโภคพลังงาน นะครับ เรื่องของ ค่า access time นะครับ นะที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ NAND และ SSD นะครับ นั้น SSD นะก็สร้างมาจาก NAND อีกทีหนึ่ง นะครับ ดังนั้น ในปี 2013 นะครับ เราจะเห็นว่า มีการพัฒนา นะ ความเร็วของ Flash NAND นะครับจาก 300 microsec เหลือแค่ประมาณ 40 microsec นะครับใช้เวลาประมาณ 10 ปี นะสองชนิดนี้ห่างกันประมาณ 10 ปีนะครับ ส่วน การอ่านนั้น นะครับก็ อาจจะเสียเวลาไปกับเรื่องของ interface นะเลยทำให้ ช่วงเวลาของ การอ่านของ SSD นั้นยังไม่เร็วเท่ากับ Flash NAND นะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของการ บริโภคกำลังไฟสูงสุดก็ เนื่องจาก SSD ใช้ Flash NAND หลายๆตัวนะครับ จึงทำให้กินไฟสูงกว่า โอเคนะครับ นั้นเราก็สรุปได้ว่า นะ ระบบไฟล์นะครับ และอุปกรณ์เนี่ยจะต้องทำไงครับ ต้องประสานงานกัน นะเพื่อให้ kernel นะผู้ใช้งานและแอปพลิเคชันนะสามารถบริหารจัดการไฟล์นะครับ โดยเฉพาะไฟล์ข้อมูลนะครับได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพสอดคล้องกันนะครับ ขนาดหรือความจุของบล็อกข้อมูลในอุปกรณ์ เก็บรักษาข้อมูลชนิดต่างๆ นั้นจะมีลักษณะก็คือ 2 ยกกำลัง n นะส่วน hard disk นั้นก็เป็น 2กำลัง 9 นะครับ ก็คือ 512 ไบต์นะมีความสอดคล้องกับขนาดของบล็อกข้อมูลนะในเรื่องของ virtual memory ด้วยนะครับ ก็คือในระบบปฏิบัติการ Linux นั้น1 page นะ1 page ก็จะมีขนาด 4,096 หรือ 2 ยกกำลัง 12 ไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้ก็จะสอดคล้องกันนะครับนะตัวเลขพวกนี้ก็จะสอดคล้องกัน ก็คือฮาร์ดดิสก์เองก็จะทำให้กลายเป็นอะไรครับ เป็นคลัสเตอร์นะส่วนเจ้า Flash ROM นะครับ นี่คือพื้นที่ขนาด 1 เพจนะในการเขียนในการลบนั้นก็สามารถที่จะรวม 2 เพจนะคูณ 2 เข้าไปก็กลายเป็น 4,096 ไบต์ก็จะเท่ากับ 1 เพจของ Virtual Memory ได้นะครับนั้นอุปกรณ์เก็บรักษาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็จะทำงานร่วมกับกลไกที่เราเรียกว่า Direct Memory Access และ Interrupt นะครับ ในชั้น Physical Layer ของใครครับ ของ File System นะของ File System นะแล้วก็ Memory Map File ในระดับที่สูงขึ้นไป โอเคนะครับ จบบทที่ 7 ครับ